ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาลงคลิปแทนคุณขาวครับ คุณขาวเขาเป็นไข้ครับ เขาไม่ได้ลงคลิปนะครับ นั่นแหละครับ
ช่วยลงคลิปให้ฉันหน่อย
วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod ครับ เขาบอกให้ผมมาสอนลง mod นะครับ โอเค ขั้นแรกให้เราเอาโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค เอาโทรศัพท์ขึ้นมา โทรศัพท์นะครับ นี่คือโทรศัพท์นะครับ เนี่ยโทรศัพท์นะครับ และให้ทุกคนทำโทรศัพท์นะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นสีฟ้าๆอันนี้ไหมครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค พอกดเข้าไปแล้วนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ โอเค ให้ทุกคนรอนะครับ โอเค มันจะหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนมี ถ้าทุกคนไม่มีเทเลแกรมนะครับ โอเคครับ ให้เรากดไปตรงสีฟ้าๆตรงกลมๆตรงนี้นะครับ โอเค ให้เรากดตรงทุกอย่างทุกครั้งนะครับ และให้เรากดอันนี้นะครับ และให้เรากดค้างนะครับ ให้เรากด Copy นะครับ ให้เรากดตรงข้างบนนะครับ ให้เรากด Android นะครับ ให้เรากด Data นะครับ แล้วให้เรากดตรงนี้ ให้กดตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาหา Melon Playground ได้เลยนะครับ ผมจะหายากนิดหน่อย โอเค พอทุกคนหาได้แล้วนะครับ นะ พอคุณหาได้แล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดตรงไฟล์แล้วกดตรง mod แล้วก็กดตรงเกิด Copy ลงเลยนะครับ ผมก็ขอตาลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ผมขอไปก่อนนะครับ ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนมาแหละ ปับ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